วันคล้ายวันคล้ายวันเกิดของพี่หนึ่งพุทธนะครับ พวกผมในนามตัวแทนของสัมมาบัณฑิตนะครับ ก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆมามอบ ในวันเกิดให้กับพี่นะครับในฐานะพี่ก็อยู่กับพวกเรามานาน แล้วก็เป็นพี่ใหญ่ เป็นที่พึ่งของน้องๆได้ และเป็นที่เคารพศรัทธาของทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็เป็นตัวแทนนะมีของฝากเล็กๆน้อยๆ หนึ่งในวัน
ดูแล้วไม่เล็กน้อยเป็นภูเขาเลย
ครับก็มีซาลาเปา มีเผ็ดสามรส มีเต้าหู้ยี้ทรงเครื่อง แล้วก็ข้าวเกรียบเห็ดทอดอะไรเนี่ยซึ่งเราทำเองนะครับพี่ครับ ก็มามอบให้พี่ในวันคล้ายวันเกิดวันนี้นะครับ ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืน เป็นร่มโพร่มไทรของพวกเราพี่ๆน้องๆให้ยาวนานเท่าที่นานได้นะครับพี่นะครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
เออขอ
อายุน
ให้ให้ให้คุณ ถวายรับก่อนนะ
ท่าน แม่บ้านผมบอกว่าไอ้ระแนงอ่ะเป็นแนวนอนได้ไหมอ่ะ ฮะ
ที่เป็น
ยกยกแค่กล่องเดียวเลยไม่ยกทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยฮะทั้งหมด
ไม่ไม่ลองลองวัดดูดิเราเปลี่ยนได้ไง
คือทั้งหมด
รับรับงวดเดียว
ประเคนทีเดียวเลย
โอเคทีเดียว
อ๋อเหรอมันต้องเสริมเหล็กอยู่เหรอ
พี่ก็มีอะไรจะกล่าว
ขอบคุณมากๆก็ยินดีรับพร ที่บอกให้อายุมั่นขวัญยืน
ครับ
<laughs> ก็อยากจะอายุยืนยืนหน่อยนะเพราะว่า มันมีภารกิจที่อยากจะทำอีกเยอะนะ
ครับ
แล้วก็อะไร มันก็มาเจอ ไม้งามเหมือนขวานบิน
ครับ
ก็ฟันมันแบบบินๆนั่นแหละ
ครับก็ เราก็ก็ก็ขอบคุณน้ำใจนะที่ เอื้อเฟื้อช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกัน ก็ขอให้
ขอให้ตั้งปณิธานจะอยู่ร้อยปีใช่ไหม
ขอให้แข็งแรงอยู่ถึง ร้อยปีขึ้นนะ
โอเคครับ ฝากถึงสมาชิกทุกคนด้วยนะไม่ใช่เฉพาะคนนะ
ครับครับก็อยากให้ตั้งเพราะว่า
ชมรมร้อยปี
ก็ ไม่อยากให้ทุกคน
ครับ
ลูกพ่อครูเนี่ยไปก่อนพ่อครู
ครับ
นะ
ครับ
ก็ทั้งนั้นก็เห็นเกิดทีหลังทั้งนั้นนี่
ครับ
ก็ไปทีหลังสินะ
ครับไปที่หลังพี่ด้วยนะ
เออไปทีหลังผม
เพราะพี่อายุมากกว่า
ข้อสำคัญ
ไปก่อนอย่าทิ้งตัดหน้า
ข้อสำคัญ
อย่าทิ้งตัดหน้า
เพราะว่าเรามีงานที่ต้องทำ
ครับ
น่าทำอีกเยอะ
ครับ
ผมก็ เหมือน ตาม พยายามที่จะตามพ่อครูนะ
ครับ
ที่จะเป็นผู้รับใช้ เพื่อนมนุษย์ เนี่ยก็ก็คิดว่า ยังไม่อยากไป อะไร คือมัน มันน่าทำอ่ะมันน่าเอื้อเฟื้อมันน่าขวนขวาย
ครับ
น่าเรียนรู้ เส้นทางของพระโพธิสัตว์ เพราะว่า เกิดมาก็ไม่นึกฝันว่า จะได้เจอพระโพธิสัตว์เดินดิน เคยได้ยินแต่ในนิยายใน ตำนาน โอ้โหมาเจอพระโพธิสัตว์ประกาศตนเอง ตายละ มีด้วยนะเออรู้สึกว่าท้าทาย ก็เลย ชอบใจมากถูกใจมากก็เลย ก็คิดว่า ท่านประกาศอย่างนั้นเนี่ย ท่านคง มุสาไม่ได้ ถ้ามุสาก็ปราชิกนะ ผมก็เชื่อ ว่าน่าจะจริง ก็เลยประทับใจ ถูกใจมากก็เลย
คิดว่าจะเดินรอยตามพระโพธิสัตว์องค์นี้
มาฝึก เออถูกต้อง แล้วก็ ก็เลย อยากจะ มีเพื่อนด้วย
ครับ
นะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณทุกคน
สาธุ
อัน
Happy birthday to ตัวเฮีย to ตัวเฮีย
อันนี้คืออาหารทำให้อายุยืนนะเพราะว่าเราใช้น้ำมันมะพร้าวใช่ไหมไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่ผงชูรส อาหารเพื่อสุขภาพนะครับพี่ให้พี่อายุยืนยืนตามที่ตั้งใจเลยครับ
พยายาม
ครับครับ
คือถ้ายุยืนนะมันก็จะเป็นไปได้นะ
ครับใช่
การที่บรรลุธรรมสูงขึ้นมันจะมีทาง
ครับ
เพราะ เรื่องใน สุขภาพก็มาก่อนเป็นที่เฟิร์ส
นี่เก่ากันไป
อ๋อเหรอคะโอ๊ยตายแล้วอุตส่าห์จำได้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
อ่าของใครต่อแต่มันต้องนึ่งนิดนึง
ครับโอ้โหจากท่านกล้าเป็น
ครับ
วังน้ำเขียวนะครับ
อากาศเป็นและดำเอาอาหารมา
ขอบพระคุณมากครับ
มอบให้กับ
อายุมั่นขวัญยืนทั้งผู้ให้และผู้รับ
อาหนึ่งพุทธและพวกเราทุกคน
คุณสมนะ
โอ้โห
ครับครับ
อ่า
อันนี้ฟีดไปนะเอาจะนิ่มแล้วถ้ากินกันดึงอีกสักหน่อย
ถ้าไม่มี
แล้วก็อาติดดินเบิก
ใส่หม้อหุงข้าวก็ได้
ถ้าไม่วันเกิดพี่ใหญ่
ฟ้า
ตัวเองอย่างเดียว
พวกเราคงไม่ได้รับส่วนบุญแล้วเนี่ย
เพื่อนสอน
เนี่ยอาศัยบารมี พี่ใหญ่แล้วเนี่ย